สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทางช่อง Dr.V Channel นะครับกับผมนายแพทย์วีระพันธ์สุวรรณมัยนะวันนี้ไม่ได้มาอัปเดตเรื่องโคโรนาไวรัสนะครับวันนี้จะฉีกแนวไปแล้วนะวันนี้เราจะพูดกันในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบ้างนะครับเพราะว่า ไม่ได้พูดถึงโรคอื่นๆนานนะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อยากจะฟังด้วยนะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องยาลดความดันให้ฟังนะแต่ต้องบอกว่าเป็นตอนที่1นะครับนะเพราะว่าเอาเฉพาะเรื่องยาลดความดันเนี่ยถ้าจะพูดให้เพื่อนๆฟังให้เข้าใจเลยเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ตอนนะเดี๋ยวดูเวลาอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เป็นเช้าวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ ก็จะพูดเรื่องยาความดันให้ฟังก่อนนะก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าใจเรื่องยาลดความดันโลหิตเนี่ยนะครับมีสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับก็คือว่าความดันโลหิตของเราเนี่ยนะโดยปกตินะ ร่างกายเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าระบบการควบคุมสมดุลของร่างกายนะครับเรียกว่า homeostasis นะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ปกติมากที่สุดนะครับสมมุติว่ามีอะไรก็ตามนะที่ทำให้ความดันในร่างกายของเราลดลงนะครับ ร่างกายเราเนี่ยจะรับรู้ทันทีเลยนะแล้วเขาก็จะไป ปรับนะเพื่อให้ความดันในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นนะจริงๆวิธีการที่ปรับให้ร่างกายเราลดลงหรือสูงขึ้นเนี่ยมีหลายกระบวนการนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงกระบวนการที่1ก่อนนะเพื่อนๆคงจะต้องฟังไป 2-3 ตอนแหละนะถึงจะเข้าใจกระบวนการทั้งหมดที่ต้องพูดถึงกระบวนการที่1ก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะเข้าไปถึงเรื่องยา2ชนิดนะครับ2ชนิดนะใครที่มียาความดันกินอยู่ไปหยิบมาดูนะเตรียมได้เลยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงยาที่นิยมมากที่สุดนะที่ใช้ในโรคความดันโลหิตสูงนะครับนะ2กลุ่มนะ2กลุ่มที่ใช้มากที่สุดเลยนะครับคุณหมอจะชอบใช้กันนะ มาดูกระบวนการที่1ก่อนนะว่า ร่างกายเราเนี่ยควบคุมความดันอย่างไรนะครับกระดานขาวกลับมาอีกแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นกระดานขาวเนี่ยก็เข้าใจได้เลยว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยนะ อ้าวทีนี้ใครรู้จักอันนี้บ้างครับ นี่คือปอด นี่คือตับและนี่คือไตนะครับนะผมจะพูดถึงกระบวนการควบคุมความดันของร่างกายให้ฟังกระบวนการที่1ก่อนนะครับนะ สมมุติว่าร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มีความดันที่ตกลงนะ ตกลงคืออาจจะ จากการเสียเลือดนะจากอะไรก็แล้วแต่แหละนะเสียน้ำเสียสมดุลของร่างกายไปนะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่หนึ่งที่จะควบคุมความดันก็คือที่ไตครับเพื่อนๆครับ ไตเนี่ยนะเขาจะรู้ก่อนเลยนะว่า น้ำเข้าไตน้อยลงนะพอไตรู้อย่างนี้ปั๊บสิ่งที่ไตจะทำก็คือไตจะสร้างสารเคมีออกมาตัวหนึ่งนะครับชื่อเรนิน นะ เรนินนะครับไตจะสร้างเรนินเรนิน renal แปลว่าไตนะวันนี้ผมจะพูดถึงภาษาแพทย์แล้วแปลด้วยเพื่อนๆจะได้สนุกขึ้นนะครับ เรนินนะเรนินจริงๆมาจากคำว่า renal นั่นแหละนะ renal เนี่ยแปลว่าไตนะครับเพื่อนๆครับไตสร้างเรนินออกมานะ พอเรนินออกมาจากไตแล้วเนี่ยเรนินเนี่ยจะวิ่งไปที่ตับครับ ไปบอกตับนะว่าตับช่วยหน่อยความดันเลือดลดลงนะ ตับจะทำหน้าที่สร้างสารเคมีตัวที่2ออกมาชื่อ angiotensin 1นะครับตับเนี่ยจะไปสร้างสารที่ชื่อว่า angiotensin 1นะครับ angio แปลว่า เส้นเลือดนะครับแปลว่าเส้นเลือดนะ tensin tense นี่แปลว่าบีบนะ พอเรนินออกมาจากไตไตวิ่งไปเรนินวิ่งไปบอก angiotensin ให้ตับสร้าง angiotensin 1นะ angiotensin 1นะ ทำหน้าที่อะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆครับเขาก็จะทำหน้าที่บีบเส้นเลือดนะทำให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัวพอเส้นเลือดหดตัวเพื่อนๆนึกภาพออกไหมความดันเราก็จะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับนะเพราะว่าเส้นเลือดเราอ่ะบีบนะความดันก็จะต้องเพิ่มเห็นไหมนี่คือกระบวนการของร่างกาย เท่านั้นยังไม่พอครับ angiotensin 1เนี่ยฤทธิ์เขายังไม่ได้เก่งมากเขายังไม่เก่งมากเขายังเป็นจอมยุทธขั้นฝึกหัดอยู่นะ angiotensin 1เนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ยนะครับปอดเห็น angiotensin 1ออกมาแล้วปอดบอกเฮ้ยความดันตกเดี๋ยวเราช่วยดีกว่านะปอดเนี่ยจะสร้างสารเคมีตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า angiotensin converting enzyme นะครับ ACE นะ angiotensin converting enzyme นะครับ converting แปลว่าเปลี่ยน enzyme ก็คือเป็น enzyme ตัวหนึ่งนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะเปลี่ยนจาก angiotensin 1เนี่ยไปเป็น angiotensin 2นะครับใช้ฮอร์โมนตัวใช้เอนไซม์ตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนนะครับทีนี้ร่างกายก็จะได้ angiotensin 2 แล้วนะครับ angiotensin 2เนี่ยเป็นจอมยุทธนะเป็นจอมยุทธเลยคือเขาไปเจอเส้นเลือดที่ไหนเนี่ยบีบเส้นเลือดหดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความดันโลหิตจะสูงขึ้นอย่างมากมายเลยนะครับเพราะ angiotensin เบอร์2 angiotensin 2 เท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆครับ angiotensin 2เนี่ยจะวิ่งกลับไปที่ไตครับ ที่ต่อมหมวกไตนะเพื่อให้ต่อมหมวกไตสร้างสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าอัลโดสเตอโรน นะอัลโดสเตอโรนเนี่ยนะครับก็เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่สร้างมาจากต่อมหมวกไตต่อมหมวกไตจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหมวกของไตนะ พอมีอัลโดสเตอโรนกลับมานะครับ อัลโดสเตอโรนเนี่ยจะวิ่งไปไตแล้วก็บอกว่าให้ดูดเกลือกลับเอาเกลือกลับเอาน้ำกลับนะเพราะว่าร่างกายเนี่ยกำลังขาดเกลือนะเพราะเกลืออยู่ที่ไหนน้ำจะตามไปตรงนั้นนะร่างกายก็จะทำให้มีความดันโลหิตที่สูงขึ้นได้นะ โอเคนี่คือทั้งหมดของกระบวนการแรกนะ <laughs> นี่กระบวนการแรกนะครับเพื่อนๆครับที่จะทำให้ความดันของเราเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติถ้าความดันเราตกอ้าวผมทวนนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมรู้เอ๊ะทำไมผมหมอพูดยาวจังเหตุผลเพราะว่ามียา2ตัวที่จะไปออกฤทธิ์ในกระบวนการเหล่านี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆฟังอีกทีนึงเอาให้เข้าใจนะ ถ้าความดันโลหิตเราต่ำลงนะ ไตนะจะสร้างสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเรนินนะครับออกมานะครับเพื่อไปบอกส่วนต่างๆของร่างกายว่าความดันโลหิตเราต่ำลงนะ เรนินจะวิ่งไปที่ตับนะครับเพื่อให้ตับเนี่ยสร้าง angiotensin 1นะ angiotensin 1นะครับ angiotensin 1เนี่ยก็จะไปทำให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัวเพิ่มความดันโลหิตขึ้นไปนะครับ เท่านั้นยังไม่พอที่ปอดมาช่วยด้วยนะมีสร้างเอนไซม์มาตัวหนึ่งชื่อ angiotensin converting enzyme นะครับ ไปเปลี่ยน angiotensin 1เนี่ยให้กลายไปเป็น angiotensin 2ทีนี้ angiotensin 2 ออกมาเนี่ยโอ้โหเส้นเลือดหดกระหน่ำเลยทั่วร่างกายเลยความดันพุ่งปรี๊ดเลยนะครับเพราะ angiotensin 2เนี่ยมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างแรงที่จะทำให้หลอดเลือดหดตัวได้นะ พอ angiotensin 2 ออกมาบีบเส้นเลือดจะไม่พอวิ่งไปที่ไตไปที่ต่อมหมวกไตไปบอกให้สร้างฮอร์โมนออกมาอีกตัวหนึ่งชื่ออัลโดสเตอโรนอัลโดสเตอโรนจะไปทำให้ไตเนี่ยดูดน้ำดูดเกลือกลับมาเข้ามาในร่างกายนะครับเป็นการสงวนเกลือสงวนน้ำไว้ไม่ให้ยอมเสียไปอีกเพื่อทำให้ความดันของเราสูงขึ้นนั่นเองนะครับ กระบวนการที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะเลยชื่อว่าเรนิน แองจิโอเทนซิน นะครับ อัลโดสเตอโรน system นะครับนี่เป็นระบบเลยนะ เรนิน angiotensin aldosterone system นะกระบวนการนี้ตอนเรียนงงมากๆนะ <laughs> ก็ตอนนี้เอามาเล่าให้ฟังแบบตลกๆแล้วเป็นการ์ตูนวาดนิดเดียวนะครับโอเค อันนี้คือกระบวนการที่1เท่านั้นเองนะครับที่ทำให้ความดันในเลือดสูงขึ้นได้ เอาละทีนี้เพื่อนๆก็บีบยามาดูนะ ในกระบวนการนี้นะครับจะมียาอยู่2ตัวนะครับที่เอามาช่วยเพื่อลดความดันได้เพื่อนๆเข้าใจเห็นไหมกระบวนการนี้ทำให้ความดันสูงเพราะฉะนั้นถ้าเราไปบล็อกส่วนใดส่วนหนึ่งในกระบวนการเหล่านี้ความดันก็จะต้องต่ำลงถูกไหมครับนะ โอเคเอาละยาเขาจะไปบล็อกตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหมครับ จุดที่1ครับเพื่อนๆครับยาที่จะไปบล็อกก็คือ เพื่อนๆมียาหยิบมาดูยาที่เขียนว่า pril ต่างๆนะ อะไรบ้างล่ะเดี๋ยวผมเอาชื่อมาให้เพื่อนๆดูนิดนึง Enalapril นะ Enalapril Quinapril Ramipril นะครับ Trandolapril Benazepril นะครับนะเต็มเลยเพื่อนๆดูชื่อยาเดี๋ยวบอกเพื่อนๆนิดนึงชื่อยาเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 ชื่อนะครับชื่อยาตัวที่1เนี่ยเป็นชื่อเขาเรียกว่า generic name ของยานะเป็นชื่อสามัญทั่วไปของยานะที่ผมพูดว่า pril pril ทั้งหลายเนี่ยคือชื่อ generic name นะครับนะแล้วก็จะมีอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อการค้านะชื่อการค้าเนี่ยก็จะมีหลายชื่อแล้วอันนี้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละบริษัทเนี่ยตั้งกันเองนะครับบางทีเนี่ย generic name ชื่อหนึ่งของยาเนี่ยนะก็จะถูกแบ่งออกเป็นชื่อการค้าตั้งหลายหลายชื่อเพราะนั้นเพื่อนๆจำไว้นะที่ผมพูดนี้เป็น generic name นะครับ generic name ที่ลงท้ายด้วย P R I L นะครับ pril pril ทั้งหลายนะครับ ไปดูซิมีไหม Enalapril นะครับ Enalapril นะครับ Fosinopril Lisinopril นะครับ Perindopril Quinapril Ramipril นะ Trandolapril นะ Benazepril นะครับลงท้ายด้วย P R I L ทั้งหลายนะ pril นะครับยากลุ่มนี้จะเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า ACEI นะครับเพราะฉะนั้นยากลุ่มแรกที่เราพูดถึงในเรื่องยาความดันก็คือ ACEI นะครับ ลงท้ายด้วยคำว่า pril ทั้งสิ้นนะ ACEI เพื่อนๆคุ้นๆไหมมี ACE อยู่นี่ใช่ไหม ACE ย่อมาจาก Angiotensin Converting Enzyme เพื่อเขาไปเปลี่ยน Angiotensin 1 ให้ไปเป็น Angiotensin 2 Angiotensin 2 จะไปบีบเส้นเลือดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไปบล็อกตรงนี้ดีไหมครับ ไม่ให้ Angiotensin Converting Enzyme ทำงานนะ ตัว I นี่ก็แปลว่า inhibitor inhibitor แปลว่าหยุดยั้งนะ ไม่ให้ ACE ทำงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้จึงไม่เกิดขึ้นนะครับ พอไม่เกิดขึ้นเนี่ยความดันเนี่ยก็เลยลดลงไง เพราะว่าไม่มี angiotensin 2 นะซึ่งเป็นจอมยุทธที่คอยบีบเส้นเลือดต่างๆ ให้หดตัวถูกไหมนะเพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่ 1 และยากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หมอใช้มากที่สุดเลยนะครับนะ ACEI เพื่อนๆไปดูเหอะ Enalapril นั่นแหละเยอะที่สุดเลย 5 มิลลิกรัมกับ 20 มิลลิกรัมมาเมืองไทยชอบใช้มากๆนะคนที่ไปรับยามาจาก อนามัยไม่มีแล้วอนามัย <laughs> คนที่ไปรับยามาจากโรงพยาบาลชุมชนต่างๆเนี่ยนะยาตัวแรกๆที่คุณหมอเลือกใช้เลยก็คือตัวนี้แหละครับ ACEI นะ ACEI ไปบล็อก angiotensin 1 ไม่ให้ไปเป็น angiotensin 2 โดยการไปหยุดยั้งเอนไซม์ ACE Angiotensin Converting Enzyme นั่นเองนะครับ ปัญหาของยานี้คืออะไรนะ ยานี้เป็นยาที่ดีมาก ราคาถูกด้วยนะครับนะแล้วก็ใช้กันอย่างกว้างขวาง สามารถจะใช้ในคนไข้ที่หัวใจวายได้ด้วยนะ คนที่เป็นเบาหวานนี่ยานี้เหมาะสมมากๆเลยนะครับนะ แล้วก็ยาเนี้ยลดความดันได้ค่อนข้างดี ราคาก็ถูกนะครับ แต่มีปัญหาที่เพื่อนๆมักจะเจออยู่เรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆครับ ไอ <laughs> ใครที่กินยาลดความดันแล้วมีอาการไอนะครับนะเกิดจากตัวนี้แหละครับ ACEI นี่แหละนะเพราะอะไรครับเพราะเขาไปยุ่งกับเอนไซม์ที่สร้างจากปอดนั่นเองนะพอไปบล็อกตรงนี้นะก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละนะแต่รู้ว่ายาตัวนี้เอนไซม์ตัวนี้สร้างที่ปอดนะแต่พอไปบล็อกมันเนี่ย คนไข้มีอาการไอเรื่อยเลยนะคนไข้5คนเนี่ยสังเกตดูเนี่ยจะไอสักคนหนึ่งเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลือกใช้ก่อนก็จริงนะแต่ถ้าพบว่ามีผลข้างเคียงที่ทำให้ท่านไอนะครับคุณหมอก็มักจะเปลี่ยนยาเป็นยากลุ่มอื่นให้นะครับนะอันนี้ก็คือ ACEI นี่มาดูผลข้างเคียงของยาบ้างครับผลข้างเคียงของยาก็อาจจะทำให้เวียนหัวมึนหัวได้นะครับโดยเฉพาะเมื่อเริ่มต้นใช้ยานะอาจจะบางคนอาจจะมีหัวใจเต้นเร็วปวดหัวเบื่ออาหารนะครับขมในปากนะครับบางคนอ่อนเพลียนะมีไข้ชาปวดข้อนะครับ แล้วก็ไอแห้งๆที่เจอบ่อยๆนะครับแล้วก็ยาตัวนี้ยังทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากินยาลดความดันไปนานๆจำเป็นที่จะต้องไปพบคุณหมอด้วยนะเพื่อที่จะวัดระดับของเกลือแร่ต่างๆในร่างกายด้วยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่ใช้ยาตัวนี้นะครับนะอันนี้ก็คือกลุ่มที่1คือ ACEI ทีนี้ข้ามไปกลุ่มที่2อันนี้เร็วแล้วนะกลุ่มที่2เนี่ยเป็นยาที่ อยู่ในกระบวนการเดียวกันนะครับอยู่ในกระบวนการเดียวกันตัวนี้จะชื่อดูซิกระดาษโอเค2ตัวนี้นะครับ ชื่อ ARB นะครับ ARB นะ ARB เนี่ยย่อมาจากว่า Angiotensin Receptor Blocker นะครับตัวนี้ไม่ได้มาบล็อกที่ ACE นะครับแต่มาบล็อก ที่ตัวนี้ครับ ไม่ให้ Angiotensin 2 ทำงานได้นะเมื่อ Angiotensin 2 ถูกยาตัวนี้บล็อกเอาไว้นะก็เลยไม่สามารถที่จะไปทำให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัวได้นั่นเองนะครับนะนี่ก็คือตัวที่ 2 ที่พูดถึงยาความดันก็คือ ARB นะครับ Angiotensin Receptor Blocker เขาไปบล็อกไม่ให้ Angiotensin 2 ทำงานได้นะเพื่อนๆไปหยิบยามาดูเมื่อกี้มี pril แล้วใช่ไหมอันนี้จะลงด้วยคำว่า sartan นะครับ sartan นะ มีตัวไหนบ้าง sartan เพื่อนๆไปหยิบมาดูนะ Losartan เคยได้ยินไหม irbesartan จะลงท้ายด้วย SARTAN sartan นั่นเองเป็นกลุ่ม sartan นะเพื่อนๆยาตัวนี้ตอนที่ผมเรียนแพทย์นะอาจารย์ก็ให้จำง่ายๆว่ายาพวกนี้มันเป็นซาตานนะครับ มัน <laughs> เป็นตัวร้ายนะจริงๆแล้วเป็นยานะครับเป็นพระเอกนะก็จำง่ายๆว่าซาตานยาชื่อ losartan irbesartan valsartan candesartan นะครับนะ อันนี้คือชื่อ generic ย้ำอีกทีชื่อ generic ชื่อของยาจริงๆนะเป็นชื่อสามัญทางยานะไม่ใช่ชื่อการค้านะครับชื่อการค้าของซาตานต่างๆก็มีอีกเต็มเลยครับเพื่อนๆครับลืมไปว่าผมเตรียมยามาให้เพื่อนๆดูด้วยอ้าวดูไปด้วยกันนะ วันนี้พูดได้แค่2กลุ่มนะครับเนี่ยหมดไป15นาทีแล้วนะ จริงๆหยิบมาเต็มเลย <laughs> เอากลุ่มแรกครับเพื่อนๆครับนี่เลยนี่ นะดูซิกินใครกินอยู่บ้างนะใครกินอยู่บ้างนะ Enalapril นะครับแล้วก็ Enalapril นะครับ5มิลลิกรัมกับ20มิลลิกรัมอันนี้เจอบ่อยๆนะเจอบ่อยมากๆเป็นยากลุ่มแรกๆที่คุณหมอชอบใช้นะเพราะอะไรเพราะถูกควบคุมความดันได้ดีผลข้างเคียงน้อยนะครับแต่ปัญหาของคือไอนั่นเองอันนี้ก็คือกลุ่มที่1ก็คือกลุ่ม ACEI นะครับ นะ ACEI นะบล็อกเอนไซม์ตัวนี้ที่เกิดจากที่ปอดนะ โอเคนะครับ แล้วก็กลุ่มที่2คือกลุ่ม sartan ที่ผมพูดถึงนะ sartan ก็คือกลุ่มนี้ครับ นี่ ใครเคยกินบ้าง <laughs> นี่ อันนี้ก็เจอบ่อยอันนี้ก็เจอบ่อยอันเนี้ยนะทำไมถึงต้องมีกลุ่มนี้รู้ไหมเพราะว่าในกลุ่มแรกไอไงนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอายากลุ่มเนี้ยนะมาลดผลข้างเคียงลงคือ action ตรงนี้เป็น action ที่ดีมากๆไงลดความดันได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังอยากใช้ pathway เหล่านี้อยู่นั่นแหละนะบล็อกตรงนี้มาไอก็มาบล็อกตรงนี้ดูซินะมาบล็อกตรงนี้ดูซิก็ใช้ยากลุ่มนี้นะกลุ่มนี้คือกลุ่ม sartan นะครับก็มียาที่ผมเอามาให้ดูนี่คือ Losartan นะครับนะมีหลายยี่ห้อนะครับแต่นี่คือ Losartan ตัวนี้คือ Valsartan นะครับ160มิลลิกรัมของ Valsartan นะเพื่อนๆก็ดูไว้อ่ะสรุปวันนี้พูดไปได้2กลุ่มเองเห็นไหมเรื่องความดัน ACEI และ ARB นะครับ ACEI กับ ARB กลุ่มนี้ลงท้ายด้วย pril กลุ่มนี้ลงท้ายด้วย sartan นะครับเพื่อนๆครับโอเค เห็นไหมว่าเรื่องความดันเนี่ยนะถ้าจะเอาให้เข้าใจถึงเรื่องกลไกการออกฤทธิ์ของยาจริงๆเนี่ยยาวเหยียดนะครับ ผลข้างเคียงของยากลุ่ม sartan ก็คล้ายกันเลยนะครับนะพบว่าไอน้อยลงนะ ระวังพวกโพแทสเซียมในเลือดสูงเหมือนกันห้ามใช้ในผู้หญิงตั้งครรภ์เช่นกันนะครับนะแต่ว่าผลที่ทำให้เกิดคนไข้ไอเนี่ยน้อยลงมากๆเลยนะครับโอเควันนี้พูดถึงกลุ่ม2กลุ่มไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มาเล่าอีก3กลุ่มนะไม่รู้จะจบแค่ไหนนะครับแต่จะเล่าต่อไปคนที่ยังมียาอยู่แล้วบอกเฮ้ยหมอยังไม่พูดถึงเนี่ยอย่างเช่น amlodipine นะ felodipine นะครับนะ atenolol นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้พูดให้ฟังนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งพวกนี้เป็นพวกที่ใช้ยากระต่อมลูกหมากด้วยนะ doxazosin นะครับเดี๋ยวพูดให้ฟังนะครับแล้วก็จะมียาผสมต่างๆนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หนักหัวเลยใช่ไหม